น้องโค้ดไปทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ป่าชายเลนที่ป้อมพระจุลจอมเกล้า พบฝูงลิงจ๋อกลุ่มหนึ่งกำลังหาอาหารอยู่ น้องโค้ดอยากจะให้อาหารน้องลิงจ๋อ แต่เอ๊ะไม่รู้เลยว่าลิงจ๋อตัวไหนกันนะที่จะเป็นลิงใจดีหรือว่าลิงใจร้าย เด็กๆมาร่วมช่วยเหลือน้องโค้ดในการจัดกลุ่มคัดแยกลิงใจดีและลิงใจร้ายได้ในรายการ CodingKidCanDo
ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะกลับเข้าสู่รายการ Coding Kid Can Do เพราะเด็กๆทุกคนสามารถเรียน Coding ได้นะคะ ในวันนี้ค่ะเด็กๆ เจ้าลิงเนี่ยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เป็นปัญหาสำหรับเราพอสมควรนะคะ ถ้าย้อนกลับไปครั้งก่อนเนี่ยที่เราช่วยน้องโค้ชใช่ไหมคะในการคัดแยกเจ้าลิงว่าใครเป็นลิงใจดีใครเป็นลิงใจร้ายเนี่ยค่ะ เรามีข้อมูลจากพี่เจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะที่เขาคอยบอกว่าอ่ะถ้าลิงเห็นลูกตาเป็นลิงใจดีนะ ถ้าลิงเห็นฟันเป็นลิงใจดีนะ แบบนี้ แต่ในสัปดาห์นี้ค่ะ เจ้าลิงเขาไม่ยอมบอกข้อมูลอะไรเราเลยนะคะ พี่เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรให้เราด้วย แล้วแบบนี้เราจะคัดแยกลิงใจดีกับลิงใจร้ายได้ยังไง ในเมื่อเราไม่มีข้อมูลจากพี่เจ้าหน้าที่ให้เราเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเนาะ นะคะ แบบนี้ค่ะเด็กๆ ลิงที่เราเจอเนี่ย เราก็ยังเจอลิงทั้งหมด 20 ตัวถูกต้องไหมคะ แต่วันนี้ไม่มีพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยสิ เนี่ยพี่เจ้าหน้าที่ไม่มานะคะ แล้วเราจะแยกลิงได้ยังไงล่ะ ครูโมก็เลยใช้นะคะวิธีการสังเกตการแอบลอบสังเกตมานานมากนะคะ ครูโมพบแบบนี้ค่ะ ว่าลิงของเราเนี่ยนะคะ เขาแบ่งกันเป็นกลุ่มแบบนี้ค่ะลิงกลุ่มที่1กลุ่มใจดีเนี่ยค่ะ เขาก็แยกกันอยู่เป็นกลุ่มอย่างเงี้ยอย่างชัดเจนเลยนะคะ ลิงกลุ่มใจร้ายเขาก็แยกอยู่เป็นกลุ่มอย่างชัดเจนเหมือนกัน ซึ่งไม่มีปัญหา ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าลิงกลุ่มตรงกลางเนี่ยสิคะ เราไม่รู้ว่าเอ๊ะกลุ่มเนี้ยใครใจดีใครใจร้ายนะคะ เราต้องมาช่วยกันแยกแล้วล่ะค่ะ ว่ากลุ่มตรงกลางเนี่ยตัวไหนบ้างที่ควรจะไปอยู่กลุ่มใจดีตัวไหนบ้างที่ควรจะไปอยู่กลุ่มใจร้าย เราจะได้หลีกเลี่ยงลิงใจร้ายกันนะ ทีนี้เด็กๆสังเกตสิคะนะ ว่าเอ๊ะลิงใจดีเนี่ยเขาควรจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกันถูกไหมคะเขาถึงจะอยู่ด้วยกันได้ ลิงใจร้ายก็น่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขามีลักษณะเหมือนกันนะคะเขาถึงจะอยู่ด้วยกันได้ งั้นเรามาลองสังเกตก่อน ลิงใจดีตัวที่1 ลิงใจดีตัวที่หนึ่งมีลูกตาค่ะ มีลูกตา เราหาจุดเหมือนนะมีลูกตา มีฟัน อยู่ใจดี ลิงตัวที่สองมีลูกตา แล้วก็หลับตาข้างหนึ่ง แต่ไม่มีฟัน ครูโมบอกว่าลิงที่ถ้าเขาอยู่กลุ่มเดียวกันจะต้องมีหนึ่งสิ่งอย่างน้อยหนึ่งสิ่งที่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ตัวที่หนึ่งเห็นฟันตัวที่สองไม่เห็นฟันเขาอยู่กลุ่มเดียวกันได้แสดงว่ามันไม่เกี่ยวกับปาก ถูกไหม ไม่งั้นลองดูใหม่ตัวนี้เห็นลูกตา ตัวนี้อีกฝั่งหนึ่งดันไม่เห็นลูกตาแต่ปากก็ไม่เห็นฟันแล้วก็ไม่ยิ้มเหมือนตัวข้างบน ตัวนี้ปาก ก็ไม่เหมือนกับตัวอื่นแต่เขาอยู่ด้วยกันได้แสดงว่าต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาเหมือนกันแต่ไม่ใช่ปาก เอ๊ะแล้วลิงกลุ่มนี้เขามีอะไรเหมือนกันนะ ในเมื่อไม่ใช่ปากถ้าอย่างนั้นครูโมดูใหม่ อะไรอะตาเหรอ มีตา มีตานะคะตัวที่หนึ่งมีตาสองข้างตัวที่สอง มีตาแต่ข้างเดียว ตัวที่สามโอ้มีตาเหมือนกันนี่คะ ตัวที่สี่หุยมีตามีตาสองข้างด้วย ตัวที่ห้ามีตาสองข้าง ตัวที่หกมีตาข้างเดียว เอ๊ะเป็นไปได้ไหมคะว่าลิงใจดีสิ่งที่เหมือนกันคืออะไรคะ ฝั่งนี้ลิงใจดีสิ่งที่เหมือนกันก็คือเขามีลูกตา อ้าวถ้าลิงใจดีมีลูกตาแสดงว่าลิงใจร้ายจะต้องไม่มีลูกตาใช่หรือเปล่างั้นเดี๋ยวเราลองมาเช็คกันนะคะลิงใจร้ายตัวที่หนึ่ง ไม่มีลูกตา ไม่มีลูกตาลิงใจร้ายตัวที่สองตา X ก็เท่ากับว่าไม่เห็นลูกตาใช่ไหมคะไม่เห็นลูกตา ตัวที่สามหลับตาอยู่ก็คือไม่เห็นลูกตา ตัวที่สี่ไม่เห็นลูกตา ตัวที่ห้าก็ตา X ก็คือไม่เห็นลูกตาเฮ้ยจริงๆด้วยค่ะเด็กๆแสดงว่า สิ่งที่เจ้าลิงพวกนี้ใช้จัดกลุ่มกันว่าฉันคือกลุ่มใจดีฉันคือกลุ่มใจร้ายสิ่งที่เขาใช้แบ่งแยกกันนั่นคืออะไรคะการเห็นลูกตาถูกไหมคะถ้าเห็นลูกตาเหมือนกันก็คือเป็นอยู่ในกลุ่มของลิงใจดีนะคะแต่ถ้าไม่เห็นลูกตาเลยก็คืออยู่ในกลุ่มของลิงใจร้าย นะคะโอ้ถ้าอย่างนั้นนะคะเด็กๆสิ่งที่เราใช้นะคะในการบ่งบอกว่าใครอยู่กลุ่มไหนนะคะเขาเรียกว่าเกณฑ์การแยกกลุ่มเขาเรียกว่าเกณฑ์นะคะสิ่งที่ใช้แยกเนี่ย เกณฑ์การแยกกลุ่มแสดงว่าในข้อนี้ เกณฑ์การแยกกลุ่มของเราก็คือการเห็นลูกตาแล้วก็ไม่เห็นลูกตาถูกไหมคะ ไหนลองดูซิถ้าเกณฑ์ของเราถูกต้องนะคะ ลิงตรงกลางที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มเนี่ย ถ้าเกณฑ์ของเราถูกนะเขาจะสามารถแบ่ง พวกนี้เข้ากลุ่มได้หมดเลยแต่ถ้าเกณฑ์ของเราไม่ถูกค่ะจะมีลิงบางส่วนเหลืออยู่ตรงกลางซึ่งอันนั้นไม่ใช่เราก็ต้องหาเกณฑ์ใหม่งั้นมาลองดูว่าเอ๊ะใช้เกณฑ์การเห็นลูกตาได้ไหมนะ ข้อตัวที่1นะคะ เห็นลูกตาข้างเดียวแสดงว่าควรจะต้องไปอยู่ในเกณฑ์ลิงใจดี นะคะตัวที่2ค่ะไม่เห็นลูกตาควรจะต้องไปอยู่ในเกณฑ์ลิงใจร้ายนะคะที่เราตั้งเองนะ ตัวที่3เห็นลูกตาเอาไปลิงใจดีก่อน ดูว่าแบ่งถ้าใช้เกณฑ์เนี่ยจะแบ่งได้หมดไหมนะคะ ลิงตัวที่4ลิงใจร้ายเพราะเขาตา X นะคะนี่ในกลุ่มก็มีตา X เหมือนกัน ตัวถัดมาค่ะเห็นตาสองข้าง งั้นไปอยู่ลิงใจดี นะคะ ตัวถัดมาตา X ไปใจร้ายเลย หลับตาไปใจร้ายเห็นลูกตาถึงแม้ว่าข้างนึงจะหลับแต่ข้างนึงเห็นถูกไหมคะแล้วในโจทย์ของเราเนี่ยก็มีตัวที่ลืมตาข้างหลับตาข้างเหมือนกันแสดงว่าเขาใช้ได้นะคะเราก็ไปลิงใจดี ถัดมาตา X ไปลิงใจร้าย เราก็จะเห็นว่าเราสามารถแบ่งนะคะใช้เกณฑ์การเห็นลูกตาในการแบ่งกลุ่มลิงใจดีลิงใจร้ายได้แสดงว่าภารกิจของเราสำเร็จนะคะ จากนั้นเราก็แปลงตัวเลขนะคะของลิงเนี่ยจดบันทึกเอาไว้เป็นตัวเลขนะคะก็เป็นแบบนี้ โซนสีดำก็คือส่วนที่เขาแบ่งมาให้อยู่แล้ว ส่วนตัวสีฟ้าก็คือ เราช่วยแบ่งนะคะ สีดำก็คือโจทย์นั่นแหละสีฟ้าก็คือคำตอบ นะคะแบบนี้แล้วเด็กๆก็จดตรงเนี้ยลงสมุด นะคะแล้วเดี๋ยวลองมาดูอีกข้อหนึ่งนะคะว่าเด็กๆสามารถแบ่งได้ถูกไหม นะ อ่ะลิงกลุ่มถัดมาค่ะข้อที่2อันนี้ทำเองนะคะโจทย์ของเราคือเขาบอกว่า ลิงใจดีค่ะเด็กๆสังเกตสิลิงใจดีเบอร์0103 1418 1620อยู่กลุ่มลิงใจดีแล้วก็มีกลุ่มลิงใจร้ายมีอยู่4ตัว05 12 07 10เด็กๆต้องมาช่วยกันนะคะว่าเอ๊ะ ในกลุ่มลิงใจดีมีอะไรเหมือนกันลิงใจร้ายมีอะไรที่เหมือนกัน ค่อยๆเช็คทีละอย่างเลือกเอาว่าจะเช็คปากก่อนหรือจะเช็คลูกตาก่อนนะคะถ้าอย่างนั้นครูโมเช็คลูกตาก่อนสิ ลืมตาสองข้าง ตา X ลืมตาหนึ่งข้างลืมตาหนึ่งข้าง หลับตา ไม่เห็นมีอะไรเหมือนกันสักอย่างเลย จะบอกว่าลืมตา เป็นลิงลืมตาคือลิงใจดี แต่เขาก็มีตาเอ็กกับหลับตามาด้วย แล้วก็ดันกลายเป็นลิงใจดีเหมือนกัน มันค้านกันถูกไหมคะ มันไม่เห็นเหมือนกันเลย แสดงว่าอาจจะไม่ใช่ตา ปากหรือเปล่า เห็นฟัน อ้าปากเห็นลิ้น แลบลิ้น อ้าปากหน่อยนึงด้วย ถึงจะแลบได้ โอ๊ะ ครูโมเห็นแล้ว ไหนเรามาดูอันนี้สิ ลิงใจร้าย ถ้าเป็นเกณฑ์ลูกตา ลืมตา หลับตา ตาเอ็ก ลืมตาหนึ่งข้าง ไม่เหมือนกันสักอย่าง แสดงว่าอาจจะไม่ใช่เกณฑ์การเป็นลูกตา เราต้องย้ายมาดูที่ปาก ปากยิ้มแบบหุบๆ ปากบึ้ง ปากยิ้มแบบหุบๆ ปากบึ้งแบบหุบๆ ครูโมเห็นบางอย่าง ไม่รู้ว่าเด็กๆเห็นเหมือนครูโมหรือเปล่านะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่าเอ๊ะเด็กๆคิดเหมือนครูโมหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ในมือของเด็กๆนะคะ ก็จะมีตัวแผ่นใบพี่ลิงใช่ไหมคะ ที่ครูโมแจกให้ท้ายใบงานแล้วเนี่ยนะคะ เด็กๆก็ลองดูเปรียบเทียบเอานะคะ เด็กๆสามารถตัดออกมาเป็นแผ่นๆได้นะคะ เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมๆเหมือนกับตัวอย่างอย่างเงี้ย แล้วหนูก็มาวางเรียงบนพื้นเรียงบนพื้นอย่างนี้น่าจะช่วยให้จัดกลุ่มได้ง่ายมากขึ้น แต่อย่าทำหายนะ เพราะกระดาษมันบางเดี๋ยวมันปลิวนะคะ เอาละค่ะ คิดว่าเด็กๆน่าจะพอมีไอเดียบ้างแล้วนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ก็ลองตอบมาให้ครูโมดูนะคะ ถ่ายรูปส่งด้วยนะ